ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วด้วยเสียงเกล้า กราบขอโอกาสหลวงพ่อผู้เป็นประธานพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน ไก่สิสนะแล้วเนาะมันไก่สิแก่งออกมาแล้วละครูบาอาจารย์ก็แสดงไปหลายกันไปแล้ว ก็หวังว่าญาติโยมผู้ได้ยินได้ฟัง ก็จะเกิดสติเกิดปัญญาเกี่ยวกับการฟังหรือว่าการประพฤติปฏิบัติในตัวของ แต่ละท่านแต่ละคน ซึ่งปีนี้ก็เหมือนกับปีที่ผ่านๆมาที่ญาติโยมให้ความสนใจ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ความสนใจในสถานที่ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เกี่ยวกับงานปฏิบัติธรรมประจำปี และก็ค่ายวันเกิด ซึ่งงานค่ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูภาวนาสารคุณ หรือว่าหลวงพ่อดำรงที่พวกเฮาทั้งหลายรู้จัก งานวันเกิดช่วงหลังๆมานี่เฮาสิได้ยินว่างานวันเกิดหลวงพ่อนั่นงานวันเกิดหลวงพ่อนี่ จัดเป็นงานยิ่งใหญ่ แต่กี้แต่ก่อนเฮาก็บ่ค่อยได้ยิน แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่จะได้ยินถี่ขึ้นเพราะว่าทุกท่านทุกคนแม้แต่ญาติโยม ก็มีวันเกิดซึ่งอาตมาภาพก็เกิดมาก็บ่ทันดล อาตมาภาพก็จัดคือกันจัดงานวันเกิด เป็นหยังจังจัดงานวันเกิดรำลึกนึกถึงว่าปีหนึ่ง กันคิดเป็นมื้อก็365วัน ถ้าคิดเป็นวัน ถ้าคิดเป็นว่าเฮาอยู่เมื่อใด เป็นเดือนก็12เดือนเนาะปีหนึ่ง เจ็บอยู่ไข้อยู่ป่วยอยู่แต่ว่าบ่ตาย คันบ่ตายนี่ถือว่าหยังถ้าบ่ตายถือว่ายังมีบุญ คันมีบุญอยู่ควรจะเฮ็ดจังใดสืบทอดบุญต่อไป สืบทอดบุญต่อไป ญาติโยมก็คือกัน ครบรอบปีมากอะคิดระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อคิดระลึกนึกถึงวัดป่าบ้านปื้ม ก็พากันมาประพฤติปฏิบัติธรรม ผู้ตายเนี่ยมาบ่ได้เนี่ยผู้ตายเนี่ยแน่นอนเลยมาบ่ได้ แต่ผู้ที่มาได้อยู่นี่ก็คือผู้ที่ยังบ่ทันตาย ผู้ยังมีลมหายใจอยู่ผู้ยังประพฤติปฏิบัติได้อยู่ มาปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมไปนำ เบิ่งเจ้าของไปนำว่าเฮาสิมีชีวิต ยืนยาวไปได้ส่ำใด หลังจากปีนี้ผ่านไปปีต่อต่อไปเฮาสิได้มาหรือไม่ ถามเบิ่งนำเป็นหยังจังว่าจังซั่นเพราะว่าชีวิตร่างกายของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยก็ บ่แม่นว่าสิมั่นสิแก่นปานใด อย่างมากก็บ่เกิน100ปี ภายใน100ปีนี่เฮาได้เฮ็ดอิหยังไว้แน่ในโลกอันนี้ ในโลกอันนี้ละโลกกลมๆนี่ละเฮาได้เฮ็ดอิหยังไว้แน่ บางคนก็เกิดขึ้นมา ก็สร้างตั้งแต่แนวบ่ดีไว้ตลอดชีวิตก็มีคือกัน สร้างแนวบ่ดีจังได๋มันสั่นสร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวร บางคนก็เริ่มสร้างคุณงามความดีตั้งแต่น้อย จนเฒ่าจนแก่จนชราจนตายก็มีคือกัน เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นแล้วแต่กรรม แล้วแต่กรรมคือการกระทำของแต่ละคน กรรมที่สั่งสมอบรมมาเพิ่นเอิ้นว่าปุพเพกตปุญญตา คืออย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยไปอยู่ไสก็มีแต่คนฮัก มีแต่คนฮักมีแต่คนหุ่มมีแต่คนหอม คนสิมีคนหุ่มคนหอมคนฮักนั่นก็ย้อนว่ามีบุญเด้มีบุญมีบารมี เคยสั่งสมเคยอบรมร่วมกันมา มีเมตตาก็จึงมีคนมาหา ถ้าบ่มีเมตตาว่าซั่นคนสิมาหาบ่ว่าซั่นก็คงจะยากอยู่เด้อย่าสิว่าตั้งแต่ ครูบาอาจารย์ญาติโยมเฮาก็คือกันแหละถ้าบ่มีเมตตาบ่ว่าตั้งแต่สัตว์บ่ว่าตั้งแต่คนบ่มาใกล้ดอกเพราะว่าคนคนนั้นเป็นคนร้าย คนคนนั้นเป็นคนบ่ดีเว้าก็บ่ดีทำก็บ่ดี แม้แต่คิดก็คิดบ่ดีนะไผสิไปหาจังซี่เป็นต้น นั่นแหละเรียกว่าบุญบุญนั่นเป็นบุญเก่าก็มีบุญใหม่ก็มี บุญเก่านั่นมันสร้างสมอบรมมาก็ส่งให้เฮามาเกิด ตอนเฮาเกิดได้แล้วนี่ก็คือสร้างบุญใหม่เพิ่มเติมเอาไว้ การสร้างบุญใหม่เพิ่มเติมเอาไว้มันก็มีเป็นทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกไว้ก็คือบุญ บุญ บุญหยังล่ะบัดนั้นบุญคือทานทานคือบุญ ทานคือบุญ บุญคือทาน เป็นจั่งใดจั่งว่าบุญคือทาน ทานคือบุญ ทานนั้นเฮาสิฮู้จัก เฮาสิพากันฮู้จักอยู่ตั้งแต่เฮาเกิดขึ้นมา สังเกตเบิ่ง เด็กๆน้อยๆก็ฮู้จักทำบุญ ฮู้จักให้ทาน แต่ว่าเด็กๆน้อยๆฮู้จักทำบุญให้ทาน เขาฮู้มาจากไส สังเกตเบิ่งเนี่ย สังเกตเบิ่ง ก็มาจากพ่อจากแม่จากปู่จากย่าจากตาจากยาย การมาจากพ่อจากแม่จากปู่จากย่าจากตาจากยาย พ่อแม่เลยเป็นเบ้า เป็นเบ้าหลอมหรือว่าเป็นพิมพ์ พิมพ์จะทำให้ลูกหลานนั่นเดินตาม อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นตัวอย่าง เพิ่นพาประพฤติพาปฏิบัติมา พระลูกพระหลานก็ได้สืบทอดมา บ่ว่าสิเป็นในลักษณะแบบใด ลักษณะของกายอาการภายนอก การกราบการไหว้ การคล้องผ้า หรือว่าการเคารพคารวะกันจั่งซี้ก็คือสืบทอดมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บัดนี้พวกเฮาทั้งหลายจะสืบทอดไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปจั่งใด สังเกตเบิ่งได้บาดนี้ สังเกตเบิ่งระยะหลังๆมานี่ ลูกหลานเยาวชนเฮาเริ่มสิหดหายไป อย่างสถาบันที่เรียกว่าสามเณร สามเณรนี่จะบ่ค่อยมีแล้วทุกวันนี้นะ สามเณรจะบ่ค่อยมี อาตมาภาพเคยมีอยู่ถึง 7 รูป ถึง 7 รูป ณ ปัจจุบันนี่เหลือรูปเดียว เหลือรูปเดียว แล้วก็มองไปว่าจะบ่มีอีกดอก บ่มีอีก เป็นหยังจึงบ่มีอีก เพราะว่าเขาต้องไปเรียน เขาต้องไปศึกษา เขาจะต้องไปทำการทำงาน จึงมีโครงการอันหนึ่งเกิดขึ้น <laughs> โครงการนั้นยังเป็นความเว้า ยังเป็นความเว้า แล้วก็พร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะเผยแผ่ออกไป ลองเอาไปคิด ลองเอาไปพิจารณา โครงการนี้เป็นโครงการฝึกมาตั้งแต่ในท้อง ฝึกมาตั้งแต่ในท้อง จนตลอดชีวิต ฝึกหยัง ฝึกเข้าหาศีล ฝึกเข้าหาธรรม ฝึกเข้าหาบุญ ฝึกเข้าหากุศล ฝึกตอนใดว่าซั่น นับตั้งแต่แต่งงาน แต่งงานนี่ก็สิ ลูกเฮาเนาะ ลูกเฮาหลานเฮา มันมีทั้งผู้หญิง มันมีทั้งผู้ชาย บ่นาน อายุได้พอสมควร เขามีการมีงาน เขาก็แต่งงานกัน แต่งงานกัน หรือบ่แต่งงานกัน เขาก็อยู่นำกัน อยู่ต่อไปต่อมา เขาก็ต้องมีบุตร เขาจะต้องมีบุตร เมื่อเขามีบุตร บุตรที่คลอดออกมา หรือว่าเกิดออกมานั้น ให้มันเกิดไปพร้อมๆกันกับว่ามีบุญ มีกุศลสืบเนื่อง ต่อเนื่องไว้ อันนั้นก็สิเป็นเรื่องของการเชิดชูสนับสนุนพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป การที่จะฝึกที่แรกเฮาจะฝึกจั่งใดว่าซั่น ฝึกที่แรก ฝึกตอนที่เฮาตั้งครรภ์ มีผู้หญิงคนใดบ้างที่ตั้งครรภ์แล้วไปนั่งสมาธิ ถ้ามีก็ขออนุโมทนาไว้ล่วงหน้า แต่ถ้ายังบ่ทันมีให้คิดไว้ คิดไว้จั่งใดมัน ทำจิตใจให้มันสงบ ทำจิตใจให้มันสงบในช่วงที่เฮาตั้งครรภ์อย่างนั้น เพราะเฮาสิเป็นผู้นำ เป็นบ่อ เป็นเบ้าหล่อหลอมลูกเต้าที่จะเกิดขึ้นมา ที่จะเกิดขึ้นมาเป็นผู้นำ พาลูกไปนั่งสมาธิ คือจั่งซี้ล่ะ คือจั่งหลวงพ่อเฮามีงาน พาลูกมาปฏิบัติธรรม อาจจะปฏิบัติลำบากแหน่กันท้องใหญ่เนาะ ท้องใหญ่ก็สิปฏิบัติลำบากแหน่ ปฏิบัติยากปานใดก็ซั่นก็ควรเด้ ควรให้มีเวลาทำจิตให้มันสงบ ทำจิตให้มันสงบ เมื่อจิตมันสงบแล้ว มันสิถ่ายทอดเข้าไปฮอดลูก ลูกหลานเยาวชนเฮาทุกวันนี้ หาคนที่สงบนั่นยาก หาคนที่สงบนั่นยาก มีเด็กน้อยอยู่ประมาณสัก 100 คน คิดว่า 100 คน หาผู้นิ่งอย่าง 50 คนนี่ แทบจะบ่มีเด้ แทบจะบ่มี เคิ่งต่อเคิ่งนี่แทบจะบ่มี 10 คนนี่มีอยู่ดอกสองสามคน ที่นิ่งนะ ที่นิ่งสามารถนั่งได้ นั่งฟังเทศน์ได้ หรือว่านั่งได้ช่วงที่เฮาทำพิธีต่างๆ นั่น ส่วนมากมันจะเป็นจั่งใด มันดิ้น ดิ้นหน้า ดิ้นหลัง แล่นหน้า แล่นหลัง ก็บ่ได้โทษเด้ บ่ได้โทษว่าเด็กน้อยบ่ฮู้ความ บ่แม่น เฮาบ่ทันได้ฝึกเขา เฮาบ่ทันได้ฝึก โดยเฉพาะฝึกมาจากในท้อง คือว่านั่นละ ฝึกมาจากในท้อง พาทำสมาธิ พาทำสมาธิ หลังจากท้องใหญ่แล้วก็ต้องคลอดเนาะ คลอดออกมาก็พาเข้าวัดคือกันเด้ พาเข้าวัดตั้งแต่น้อยๆ ตั้งแต่แดงๆ อยู่พุ้นละ เข้าอย่าให้มันขาด อย่าให้มันขาด ถ้ามีโอกาสนั่น พาเข้า พาเข้า พาเข้าไป จนเข้าโรงเรียน พอเข้าโรงเรียนแล้ว สามารถที่จะมากราบพระได้ ไหว้พระได้ หรือใส่บาตรได้ ใส่บาตรได้ ก็ให้เขาใส่บาตร ฮอดบุญวันเกิดเขา วันเกิดเด็กน้อย วันเกิดครบรอบปี พาเขามาทำบุญ ครบรอบ 2 ปี พาเขามาทำบุญวันเกิด มาทำบุญวันเกิด บ่ได้ไปเอาตามโลกตามสากลเขา ตามโลกตามสากลเขานั่น เขาสิทำจั่งใดก็แล้วแต่เขา แต่เฮาทำแบบพุทธ วิถีพุทธก็คือพามาทำบุญ ฟังเทศน์ พออาตมาภาพเกิดโครงการนี้ขึ้นมา คุณหมออยู่โรงพยาบาล ตำบล โรงพยาบาลตำบล ก็เลยเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง <laughs> เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง แล้วก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าอ้าวมีผลดี มีผลดี มีผลดีจังใดเพราะว่าคนมีท้องจะต้องไปฝากครรภ์เนาะ ไปฝากครรภ์โรงพยาบาลคุณหมอให้ คนที่ฝากครรภ์นั้นทำสมาธิก่อน ทำสมาธิแล้วก็แนะนำให้เมื่อบ้านอยู่บ้านเนี่ยก็ให้หาโอกาสหาเวลา ทำสมาธิเด้อก็ถามคนนำถามคนท้องนั่นว่าเป็นจังใดตอนที่ทำสมาธิจิตใจเป็นจังใดสงบดีบ่หรือวุ่นวาย ก็สงบดีก็ได้รับผลตอบรับดีแน่คือยังอยู่ในท้อง เพราะว่าคนส่วนมากแล้วบ่ได้หัวซ่าลูกเด้บ่ได้หัวซ่าลูกบางคนเนี่ยขนาดตั้งท้องอยู่นี่เนี่ยยังไปกินเหล้าอยู่ยังไปเข้าคลับยังไปเข้าบาร์อยู่ ยังไปม่วนยังไปซื่นยังไปฟ้อนของยาวจังซั่นล่ะคือบ่ได้คิดเบิ่งลูกที่จะเกิดขึ้นมา เมื่อบ่ได้คิดเบิ่งลูกที่จะเกิดขึ้นมา มันก็เลยเป็นนั้นว่าเกิดขึ้นมาก็มีแต่ปัญหามีแต่ปัญหาของสังคม บางเทื่อลูกนี่บ่ได้เลยเด้ลูกนี่บ่ได้ ลูกของคนบางคนนี่บ่ได้ บ่ได้จังใดว่าซั่นกลายเป็นคนขี้เล่นไปแล้วติดยาเสพติด หรือว่ามั่วต่างๆหยังก็แล้วแต่ละบ่เรียนหนังสือก็บ่จบมีแต่ไปติดสุนติดร่อติดหยังไปนี่คือลูก ถ้าสมมติว่าเกิดมีหลานขึ้นมาสิให้มันเป็นคือลูกบ่ ถ้าเกิดมีหลานขึ้นมาจะบ่ให้มันเป็นคือลูกก็ต้องที่ใจก็นั่น ที่ใจของผู้เป็นพ่อของผู้เป็นแม่ของผู้เป็นตาของผู้เป็นยาย ต้องที่ใจขึ้นมาก็นั่นที่ใจหยังที่ใจ ดูลูกดูหลาน ดูเหลนดูหลอนแต่เขาใหญ่ขึ้นมาจักน้อยใหญ่ขึ้นมาจักน้อยซ้ำป.1 ป.2 เนี่ยพาไปวัดได้บัดเนี่ย พาไปวัดพาไปฟังเทศน์ พาไปฟังเทศน์พาไปปฏิบัติธรรมพาไปนั่งสมาธิ คันคนใดที่เคยเข้าวัดตั้งแต่น้อยนั้นส่วนมากใหญ่ขึ้นมาก็จะกลับมาคือเก่า ภิกษุสามเณรที่มาบวชนำอาตมาภาพส่วนใหญ่เลยร้อยละ80ที่เคยเข้าวัดมาตั้งแต่น้อย ตั้งแต่น้อยคือเข้ามากับพ่อกับแม่ ถ้าสมมติว่าบ่ได้เข้ามากับพ่อกับแม่ ปู่ย่าก็เคยเข้าวัดมาก่อน ปู่ย่าก็เคยเข้าวัดมาก่อนนั่นแหละคือการฝึกไว้สอนไว้ฝึกไว้ มันสิไปขาดมันสิขาดช่วงไหน <laughs> ขาดช่วงเขาไปเรียน ขาดช่วงเขาไปเรียน มีโยมคนหนึ่งเล่าคิดขึ้นมาเองของเรา คิดขึ้นมาแล้วว่าช่วงที่หยุดเทอมเด็กน้อยหยุดเทอมกับเด็กน้อยอนุบาลเนี่ย หยุดเทอมสิให้ใส่บาตรทุกวัน ทุกวัน ใส่บาตรทุกวันทุกวันแล้วก็จะเตรียมไว้ให้แต่ก่อนนั้นเราก็พาใส่มาแล้วแต่พอหยุดเทอมนี่เราสิให้ใส่บาตรทุกวัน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  แต่ว่าลูกหลานเฮาบ่เป็นสันได้บัดบางคน พอถึงหยุดเทอมมาแทนที่สิได้เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม บ่ได้บาดนี้ไปเรียนพิเศษ ไปเรียนพิเศษบ่ได้อยู่คือเก่า วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนพิเศษหยุดเทอมแล้วก็ยังไปเรียนพิเศษ ก็เลยขาดหายไป พอเรียนจบทีนี้พอเรียนจบปั๊บ ไปทำการทำงาน คันมาบวชบานนี่สิได้หลายปานไหนมาบวช มาบวชก็ได้15มื้อ มาบวชก็ได้15มื้ออย่าง มื้ออื่นมื้อใดไปนี่แล้วก็ได้ยินข่าวว่าจะมีคุณครูคนหนึ่งมาบวชนำสิได้จักมื้อนะว่ามันสิได้7มื้อนั่นล่ะ7มื้อก็บ่เอาสมบ่ซั่น7มื้อก็เอา เป็นหยังจังเอาว่าซั่นคันสั่นบ่ได้เลยบ่ได้เลย บ่ได้ฝึกบ่ได้หัดเลยถ้าบ่เอาก็ต้องเอาไว้ก่อนหน่อยก็ตาม จังซี่เป็นต้น ส่วนมากเฮาบ่ได้วางแผน เมื่อเฮาบ่ได้วางแผนมันสิไปไสบัดเรียนจบเขาก็ไปทำงาน พอเขาไปทำงานปั๊บถ้าเขากลับมาบวชอีกเขาสิได้นานปานใดบ่ได้นานเด้พรรษาหนึ่งก็ถึงยากพรรษาหนึ่งก็ถึงยาก ในโครงการของอาตมาภาพนั้นคือให้เรียน เรียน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 จบแล้วอย่าเพิ่งไปทำงาน พอเรียนจบแล้วให้มาบวชเสียก่อน ให้มาบวชเสียก่อนอย่างน้อย1พรรษา บวชเสียก่อน1พรรษา พอบวชเสร็จแล้วก็ไปสมัครงานไปทำงานจะไปทำงานแบบไหนก็ไปทำงานเพราะทำงานแล้วต่อมาเขาก็มีครอบมีครัวเป็นวัฏจักรของเขาอีกต่อไป เป็นอย่างสั้น ถ้าสมมติว่าบ่ได้วางแผนไปที่บ้านนี่ไปแล้วตั้งแต่เรียนอยู่พุ่นก็มีครอบครัวแล้วมีผัวมีเมียมีลูกแล้วก็มีลางคน ผู้ชายก็เลยบ่ได้บวชอ้าวผู้หญิงน่ะจะบวชได้ไหมผู้หญิงก็บวชได้ มีโยมคนหนึ่งโยมคนหนึ่งเนาะแล้วมีลูกชายอยู่ผู้หนึ่ง ลูกสาวอยู่ผู้หนึ่ง ถึงฤดูนี่ละ ฤดูที่เขาหยุดเทอมเนี่ย ลูกชายแกก็จะเอาไปไว้วัด ลูกหญิงแกก็เอาไปไว้วัด เอาไปไว้วัดไหนล่ะลูกหญิง ลูกหญิงก็เอาไปไว้วัดที่มีแม่ชีอย่างวัดหนองป่าพง วัดหนองป่าพงมีสำนักชี มีสำนักชีก็เอาไปฝึกหัดนำแม่ชี เอาไปฝึกหัด เอาไป ตื่นเด็กลุกเช้าทำกับข้าวเก็บจัดปัดกวาด ฟังเทศน์ฟังธรรมทำวัดสวดมนต์นำคุณแม่ชี นี่คือลูกสาว ลูกสาวลูกชายเอาไปไว้วัดเอาไปฝึกเอาไปหัด เอาไปหัดกราบหัดไหว้หัดล้างมือล้างเท้า หรือว่าหัด บิณฑบาตนำพระถ้าบวชได้ก็บวชเป็นผ้าขาวซะก่อน เป็นผ้าขาวฝึกหัดไปซะก่อนยังเป็นสามเณรบ่มีเวลาปานนั้นดอกห่วงแต่จะไปเรียน จังสี่เป็นต้นเพราะมันเป็นอย่างสั้นแล้วมีขอบมีขั้วต่อมามันก็สิมีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจเพราะหยังเพราะได้ยิน ได้ซึมซับลงไป อย่างเด็กน้อยได้ยินไปแล้วเนี่ยเด็กน้อยจะจำได้ดีกว่าเด้เด็กน้อยจะจำได้ดีกว่ามีลูกหลานเยาวชนคนหนึ่งมานำคุณตาคุณยาย มาฟังธรรมอยู่ที่วัด วัดป่าหนองไห้ที่อาตมาภาพอยู่จำพรรษานี่ละ มาฟังธรรม มาฟังธรรมกับเด็กน้อยอายุประมาณสักขวบ7 ขวบ8 ขวบนี่นะประมาณนี้ ก็มานำคุณตาคุณยายนะพ่อแม่เนี่ยก็อยู่คนละหม่องดอก ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด อยู่คนละหม่องนะอยู่กับตากับยาย อาตมาภาพก็จะเทศทุกวันทุกวันพระวันบ่พระเทศคือเก่าหั่นละเทศยามมื้อเช้ายามมื้อแลง วันพระก็มีไปเทศอยู่ทางนอกก็มีคือจังซี่ล่ะ ก็ไป มื้อนั้นก็จักแม่นเว้าประเภทใดประเภทว่าเว้าเรื่องของศีลห้านี่ล่ะ เรื่องของศีลห้า ศีลห้าการฆ่ากันเนี่ยมันบ่ดีจังซั่นจังซี่เว้าไปมันเป็นการเบียดเบียนกัน เว้าไปแล้วเด็กน้อยจำได้ได้บาดเด็กน้อยจำได้มื้อหนึ่งฝนตกบัดนี้ ฝนตก อยู่เฮือน อยู่เฮือน อยู่เฮือนนั่นเพิ่น มีสัตว์เข้าไปหาสัตว์นั่นก็เป็นแมงเง่าแมงเง่ากับแมงงอดใหญ่ตัวดำเนาะแมงเง่านั่น หรือว่าแมงป่องช้าง ภาษากลางว่าแมงป่องช้าง แมงป่องช้างแมงเง่า เข้าไปพ่อใหญ่เห็นแมงเง่าเข้ามาในเฮือนจับผ้าได้ฟันขาดเคิง ฟันขาดเคิงโดยสัญชาตญาณของคน ของคนเนาะก็คิดแต่ว่าเขาจะมาทำลายมากัดมาตอดลูกหลานพอเห็นแมงเง่าไต่ง่อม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 เข้ามา จับผ้าได้ก็ฟันขาดเคิง หลานน้อยหลานน้อยเห็นพ่อใหญ่เฮ็ดจังสั่นฮ้องใส่พ่อ พ่อพ่อมันสั่นพ่อไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยังพ่อไปฆ่ามันเฮ็ดหยัง หลวงพ่อมันก็ยังบอกอยู่ว่ามันบาปเห็นไหมเด็กเขายังจำได้ ถ้าเด็กจำได้อย่างนั้นแหละเราควรที่จะเอาอะไรอะไรที่มันดีๆใส่ให้เด็ก ใส่ให้เขาไว้ใส่ให้เขาไว้โดยเฉพาะให้เขาหูจักให้ทาน ให้เขาหูจักรักษาศีล ให้เขาหูจักภาวนา ให้เขาหูจักภาวนาสิได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนได้ แต่ละท่านแต่ละคนขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับบารมี โดยเฉพาะอาตมาภาพเนี่ยเกิดขึ้นจากเจตนาอันดีของแม่ได้จังได้มาบวชอยู่เท่าปัจจุบันนี่เจตนาอันดีของแม่ แม่นั่นมีความปรารถนามีความตั้งใจมีความอยากได้บุตรผู้ชาย บุตรผู้ชายอยากได้ผู้ชาย คนแรกเกิดออกมาเป็นผู้หญิง พี่สาวเป็นคนเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแม่ก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่าขั้นเกิดมาอีกขอให้เป็นลูกชายเด้อว่าซั่น อยากได้ลูกชาย พอใหญ่มาแน่แต่มาภาพก็ได้ไปถามแม่แม่เป็นหยังคืออยากได้ลูกชาย เป็นหยังคืออยากได้ลูกชาย คันได้ลูกชายก็สิได้บวชให้แม่ตัวว่าซั่น สิได้บวชให้แม่ตัว ก็ตั้งพุ่นละอาตมาภาพกันนะว่าตอนนั้นยังบ่คิดอยากบวชดอกบ่ทันคิดอยากบวชบ่ทันรู้จักเรื่องบวช แต่ว่ามาบวชแล้วมาคิดเห็นคำเว้าของแม่ คันได้ลูกชายก็จะได้บวชให้แม่ตัวว่าซั่นก็เลยได้บวชมาจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะ ก็เป็นเหตุจังซี่เป็นต้นนั่นก็คือการเจตนาที่ตั้งใจไว้แล้วดีแล้ว อยู่ในดวงจิตดวงใจของเฮา ของผู้เป็นพ่อของผู้เป็นแม่จะไหนก็ตามที่เฮาทั้งหลายได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติธรรมนี่เนาะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมฟังข้อคิดข้อปฏิบัตินี่เฮามาฟังเฮ็ดหยังว่าซั่นฟังเพื่อจะเฮาเอาไป เฮ็ดไปสร้างขึ้นในดวงจิตดวงใจแผ่ไปฮอดลูกฮอดหลาน บอกลูกบอกหลานแนะนำไปอย่างเขาให้ทานบ่เป็นแนะนำให้เขาให้ทาน เขารักษาศีลบ่เป็นก็แนะนำให้เขารักษาศีล แนะนำให้เขารักษาศีลนี่เฮ็ดให้เบิ่งเด้บ่แม่นว่าบอกเด้ บ่แม่นว่าบอกซื่อๆบ่เฮ็ดให้เบิ่งนี่บ่ได้การ ถ้าบอกซื่อๆนี่เอ้าบอกว่าอย่ากินเหล้าเด้อลูกเด้อเจ้าของมันเปกอยู่จังซั่นกินอยู่ซั่นเมาอยู่จังซั่นอย่าเสพยาเด้อลูกเด้อว่าซั่นอย่าเสพยาเด้อมันบ่ดีมันผิดกฎหมายเจ้าของก็เสพจงซั่นให้เขาเห็นจงซั่นอันนั้นเป็นลักษณะของการ บอกอยู่แต่บ่ทำให้ดู การทำให้ดูนำพร้อมการบอกพร้อมทำให้ดูนำพร้อมนั่น มันสิบ่ลืม มันสิบ่ลืมอย่างอาตมาภาพ เคยไปนำพ่อ พ่อนั่นก็เป็น นายพราน พ่อเป็นนายพราน หลังจากลูกใหญ่มาแล้วก็เศร้าเบิดอยู่ดอกว่าเศร้าหาอยู่หากินเข้าวัดฟังธรรม ตอนลูกบวชแล้วก็เศร้าเลยเศร้าเบิดทุกอย่าง เรื่องของการหาอยู่หากินแต่ว่าแต่อาตมาภาพเป็นเด็กหน่อยเคยไปนำพ่อ ไปนำพ่อไปหาไต่ปลาส่องปลา ไปหาไต่ปลาส่องปลา ไปพ้อปลาติดเบ็ด ปลาติดเบ็ดเนี่ยมันติดอยู่ <laughs> มันติดปลาตัวบักใหญ่ติดเบ็ด ล่วงไปใส่เป็นเด็กน้อย ล่วงไปใส่ว่าสิไปเอาปลาตัวมันติดเบ็ดนั่นพ่อฮ้องใส่ ฮ้องใส่ว่าจังใดห้อยเศร้าเศร้าลูกอย่าไปเอาได้มันบ่แม่นเบ็ดเฮาได้บ่แม่นปลาเฮาบ่แม่นเบ็ดเฮาแต่ว่าพาไปหาปลาแต่ไม่ได้แนะนำให้ไปเอาปลาคนอื่น บ่ได้แนะนำให้เอาปลาคนอื่นนั่นละคือสอนศีลให้ลูก สอนศีลให้ลูกคือเป็นตัวอย่างให้ดังสั่นเป็นต้น บัดนี้สอนภาวนา สอนภาวนาก็พุ้นแล้วก็คือฝึกมาตั้งแต่อยู่ในท้องคือว่านั่นแหละ พอเขาออกมาบัดนี้คลอดออกมาเขาจะเป็นคนมีสมาธิเมื่อเขามีสมาธิก็พานั่งเขาก็นั่งได้เลย เขาก็นั่งได้เลยอ้าวมาเบิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่อายุเท่าใดที่ว่า ไปแรกหน้าขวัญกับพระราชบิดานั่งทำสมาธิใต้ต้นหว้านั้น น้อยๆนั่นตัวนั้น น้อยๆเป็นหยังคือเป็นแนวนั้นก็คือสั่งสมอบรมมาหลายภพหลายชาติมาแล้ว แต่ว่าลูกหลานเฮาคันได้รับการฝึกฝนอบรมมา เวลาเฮาพานั่งสมาธิเขาก็จะมีสมาธินำถ้าเฮาเฮ็ดให้มีปัญญาเกิดมีปัญญาขึ้นมาคือกันได้กับเฮามีความคิดความอ่านคือกันได้เด็กเล็กเด็กน้อยลูกหลานเยาวชนที่ว่าเขาบ่มีความคิดบ่แม่นได้ คนรุ่นใหม่เขาก็มีความคิดของเขาคนรุ่นเก่าก็มีความคิดของคนรุ่นเก่าอาตมาภาพเคยได้ความคิดจากสามเณร สามเณรน้อยสามเณรน้อยแต่ขาดนาดไปอยู่วัดเนาะไปสร้างวัดใหม่บ่ทันมีไฟฟ้า ฮอดวันพระมาก็มาปั่นไฟ ปั่นไฟสูบน้ำกับพ้องนั้นปั่นไฟใส่แสงสว่างกับปานนั้น สามเณรให้ข้อคิดว่า อาจารย์ว่าซั่นว่าอาจารย์คือบ่ไปซื้อสายไฟมานี่ต่อมาจากหันมานี่ ขอต่อน้ำโยมเข้ามานี่ มันสิบ่ได้มาอยากปั่นไฟอยู่นี่แต่มันสิบ่ได้มาปั่นจนเมื่อยจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนก็บ่ติดลางเทื่อ ฟังแล้วก็เสยอยู่ฟังแล้วก็เสย เสยอยู่แต่เอาไปคิด แต่ก่อนบ่คิดไดบ่ได้คิดมีแต่กุมปั่นไฟ เอาไฟฟ้าใส่เยอะหั่น พอคิดจังซั่นแล้วก็เลยไปถามโยมเบิ่งโยมว่าโอ๊ยได้อาจารย์มาต่อเอาโลดว่าซั่นว่าซื้อสายไฟไปต่อมาโลดใช้ไฟฟ้าบ่ได้ปั่นน้ำบ่ได้ปั่นไฟคือเก่าใช้ความคิด สามเณรน้อยๆเขาก็ยังคิดออกจังสิเป็นต้นบ่แม่นว่าเขาสิบ่มีความคิดดอกเด็กน้อยก็ได้นั่นล่ะทานเด้อทานเฮ็ดให้มันถูกศีลเฮ็ดให้มันมีท่านบ่ทันมีเฮ็ดให้มันมี ศีลมันดีจังไดว่าซั่นโอ้ เพิ่นก็สรุปไปแล้วตัวสรุปว่าจังไดสรุปว่ามันเป็นความสุขเป็นโภคะเป็นปากทางแห่งปณิพาน คันมีศีลแล้วก็มีภาวนานำภาวนานั่นโอ้ตัวภาวนานั่นมันเฮ็ดให้หัวใจดีตัว กันผู้ใดภาวนานั่นหัวใจมันดีหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ฝึกอยู่เรื่อยๆฝึกอยู่บ่อยๆจะเป็นคนมี ระบบหัวใจดีระบบหายใจดีชีวิตก็สิยืนยาวต่อไปกันดูหายใจกันผู้ใดขี้คร้านหายใจชีวิตสิสั้นเด้อคันผู้ใดหายใจยาวๆหายใจบ่อยๆขยันหายใจ คนคนนั้นชีวิตจะยืนยาวไปจนกว่าจะอยู่ได้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมื้อนี้อาตมาภาพได้มีโอกาส มา กราบเยี่ยมหลวงพ่อทาง บุรีรัมย์เนาะปกติแล้วก็เคยมากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูอุดมวนานุรักษ์หรือหลวงพ่อนายมาทอด ผ้าป่าในช่วงเข้าพรรษาสังฆทานเก่าวัดเคยมาสองเทื่อสามเทื่อก็มานำพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และก็งานปกติจังซี่ก็บ่ค่อยได้มาถือว่าปีนี้เป็นปีแรกก็ถือว่าได้มีโอกาสขึ้นมานั่งบนธรรมาสน์ใหญ่ได้ให้ข้อคิดแก่ญาติโยมก็หวังว่าญาติโยมทุกท่านทุกคนจะได้น้อมนำเอาไปคิดเอาไปพิจารณาสิเกิดผลบ่เกิดผลก็ขึ้นอยู่กับการประพฤติการปฏิบัติฉะนั้นมื้อนี้ก็คงจะสมควรเจเวลาขออนุโมทนาในบุญกุศลของญาติโยมทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขมีความเจริญในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจงมี สุขภาพพระนามัยสมบูรณ์อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้พระลูกพระหลานให้ญาติให้โยมสืบต่อไป ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้มีอายุยืนยาวสืบต่อไปเถิด